ยายขอสูตรหัวปลีทอดเลยดิ อยากกินหัวปลีทอดอ่ะ
ก็ทอดเฉยๆ บอกให้ลุงเอาไปให้ลุงทอดได้
ทอด ไม่เอาจะเอาสูตรจากยายไงสมัยเด็กๆอยากกินกับยายเลย นานๆกลับมาหาทีเนี่ยยาย
ทำไม่ไหวแล้วมัน
ทำไหวยายบอกเดี๋ยวนะทำโอเคไหม
ไม่ทำ
บอกเดี๋ยวนะทำจับมือ เนี่ยเตรียมมาแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บมาก
ทำให้กินหน่อยนะเดี๋ยวจุ๊บทีนึง
บอกยายทำไม่ไหวไม่ค่อยจะดีนั่นนะ
เดี๋ยวนะเป็นคนปอกเปลือกหั่นเองยายเป็นคนกำกับ้โอเคไหม
โอ ย
โอเคไหมยาย โอเคนะจับมือ
เอาจับจับ
จับมือโอเคเดี๋ยวไปเอามาให้ทำเป้าหมายอยู่500หลา อุณหภูมิ32ความชื้น31พร้อมแล้วยิงเลย เด็ดดอกกุหลาบสมัยก่อนที่แบบ เราตอนเด็กเราก็ทำตามในหนังเนาะ ที่แบบเด็ดดอกไม้อะแบบ รัก ไม่รักได้2หัวหัวกล้วยหรือแถวบ้านผมเรียกหัวปลี เดี๋ยวไปให้ยายทอดอ้อนเขาหน่อย ยายสอนวิธีการซอยหัวปลีหน่อยดิ
ก็หันอย่างนี้ไง
คุณรัตนา ว่ายังไง
หั่นกลางก่อนนะ
เออบางๆน่าดิ
ละมุนมาก เฮ้ยได้เหมือนกันนะเนี่ย เอ้าแล้วยายแล้วเราต้องสับไหม
ซับไหมเนาะ เดี๋ยวซับมันทอดนั่นแหละ
เอ้าแล้วเจอคลุกแป้งไง
ฮะ
คลุกแป้งอ่ะ
ปุ๊บแป้งก็ต้องซับนะ โอ้
อย่างนี้สวยงามไหม ยังพอมีแบบส่วนร่วมโอเคเราใส่ไข่เลย3ฟอง ใส่แป้ง แล้วไม่ต้องมาแอบขอกินนะ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ถือว่าทำง่ายพอสมควร นี่ขนาดยายลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าทำยังไงอ่ะบอกผมว่าอะไรรู้ไหมบอกไม่เคยทำให้กินเลยว่างั้นนะ ที่เมื่อก่อนมันทอดเป็นเพๆยายจำได้ไหม
ลืมไปหมดแล้ว
ตั้งกระทะเตรียมไฟ วู้ฮู้เยอะป่าวะใส่เยอะไหมยาย
พอแล้วพอ
เดี๋ยวจะเตรียมเข้าห้องนอนอย่างเดียวเลยบอกว่าเพิ่งจะ4 โมงเย็นแล้วฟ้าแบบ มันครึ้มไงเขานึกว่าจะ6 โมงเย็นแล้วอ่ะใช่ไหมยายจะกลับไปนอนใช่ไหม
นอนเลยทำไม
ยายจำไม่ได้ยายทอดให้กินตอนเด็กอ่ะ ที่มันเป็นแพๆอ่ะ
มันลืมไปหมดแล้ว
เห็นอย่างนี้
เอาแล้วใส่ได้แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม
ได้แล้วที่ไหนนะ
ได้แล้วอะไรล่ะยายเอ้ย ไม่มีฟู่เลยชิ้นแรกของเราเสร็จแล้วนะครับผม ยายลองชิมหน่อย
ร้อน
ร้อนแป๊บนึง ให้ยายลองชิมหน่อย
เย็นแล้วเนี่ย
เย็นแล้ว
จืด
จืดถูกต้องต้องจืด ผมรักยายผมก็ต้องเป่าอาหารให้ยายก่อนกิน <laughs> บาปกรรม
เรียบร้อยแล้ว
เอา เต็ม10ให้เท่าไหร่ สงสัยผมจะไม่ได้คำตอบนะครับวันนี้ โอเคปิดคลิปเลย ยกมือเยี่ยม ยกมือเยี่ยมเลยครับ
อร่อย
เฮ้ยค่อยมีกำลังใจหน่อยโอเคยายไปนอนได้แล้ว ยังไม่6 โมงนะยังเพิ่งรีบนอนเดี๋ยวปลุกผมตี 5อีกอะ